สวัสดีครับ เก่งเช่นเกียร์ครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้านี่เลยครับผม กับ Next Level Armament ครับผม ตอนนี้เป็นปืนที่กำลังนิยมในกลุ่มวัยรุ่นมากครับ เพราะมันขนาด ห้าจุดห้าหก แพลตฟอร์ม ar สิบห้า เดี๋ยวเราจะมา unboxing กันนะครับว่ามันมีอะไรแถมมาให้บ้าง เอาไปเล่นดูกันนะครับ มาเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า nlx เนี่ยมันให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับชุดแต่งมาเลยนะครับ เราจะเริ่มจากข้างหน้าเลยนะกว่าครับ กับเจ้าปลายปลอกลดแสงของมันนะครับ จะให้มาเป็น ของ มันเลยนะครับ มีโลโก้ด้วยนะครับ กระโจมครับ ขนาด สิบ นิ้ว พร้อมลำขนาด สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม ar สิบห้า upper lower แต่งมาเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวบอนะครับทำการทำ slope มา รองรับ magazine นะครับโหลดไวขึ้น โกงไกเป็นแบบติดกับตัว lower เลยนะครับ ไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับ ตัว grip มือนะครับเป็นตัว บี ไฟว์ ไหลมาถึงพันท้ายนะครับ เป็นของ เอส บี นะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่าหนีบแขนนะครับ ล็อกแขนนะครับระบบปลด safe นะครับ ก็จะเป็นตัวแต่งแบบใช้น็อต ขันสกรูสองข้างนะครับ มีเว้าหลบนิ้วชี้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับผม ตัวโบนะครับจะเป็นตัวระบบ key ที่มาพร้อม charging พิเศษนะครับ fitting มาเลยนะครับ เป็นระบบล็อกในตัว ทำให้ไม่มี การขยับของตัวโบน้อยมากนะครับผมตัวนี้ ซึ่งถ้าเปิดพูดถึง เอ อาร์ นะครับ เขาจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งยาวกว่านะครับเราจะต้องมีการใส่ ตัว charging ก่อนถึงจะสามารถใส่โบได้ แต่ตัวนี้ fitting มาเลยครับ สามารถใส่ได้เลยเมื่อเวลาประกอบนะครับ ทำการสไลด์ ลื่นไหล สุดๆ ติด แล้วมาดูกันนะครับ หลังจากการ อัปเกรดแล้วเป็นยังไงบ้าง ครับหลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีบริการพิเศษนะครับในการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะครับ วันนี้เรามาเจอกับเจ้า Riton นะครับ หนึ่งถึงแปด นะครับ ในระยะคูณได้เยอะนะครับผมตัวนี้เราก็จะมาตั้งก่อน หลังจากนั้นเราจะมาตั้งตัว Red Dot เป็น Offset นะครับ เป็นของ Raptor นะครับ เอ ดี อี นะครับด้วยกระสุนนี่เลยครับ เจ้า thai arms สองสองสาม เซราครับ กระสุนระดับโลกเลยนะครับเนี่ยได้โอกาสลองเลย อย่างนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
Don't tell me how you feel.
ท่านผู้ชมที่บ้านอาจจะสงสัยว่าระบบชักยิงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เก่งจะขออธิบายเลยแล้วกันนะครับ ระบบชักยิง ครับหลังจากที่ยิงไปสามนัดนะครับ ผลก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันคือปืนชักยิงครับ มันก็เลยแกว่งนิดหน่อย ตามนี้เลยครับผม ชัก
หวานเดือนหวานเดือนปี